ผมเนี่ยเกิดจากครอบครัวที่ยากจน ครอบครัวชาวนา พ่อแม่ พ่อแม่เป็นชาวนา พ่อแม่สมัยนั้นก็ เป็นครอบครัวสมัยจอมพลสฤษดิ์ต้องมีลูกเยอะ สมัยนั้นได้รางวัลนะฮะ ครอบครัวผมมี สิบเอ็ด คนนะลูกๆ พี่ๆผมน้องผมก็เป็นชาวนาหมด ผมก็เป็นรองคนสุดท้ายที่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ก็จบป สี่ ที่โรงเรียนวัด ก็ไม่มีช่องทางที่จะไปต่อที่ไหนได้เลยมีวิธีเดียวที่อยากเรียนหนังสือสมัยนั้นก็คือต้องมาบวชเป็นสามเณร
เส้นทางชีวิตในวัยเด็กถ่ายทอดเรื่องราวจากความทรงจำของนายตวงอันทชัย ประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาและการกีฬาสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ที่ได้รับโอกาสทางการศึกษา หลังจากเรียนจบชั้นป สี่ ความยากจนทำให้ต้องดิ้นรนเรียนต่อ จึงตัดสินใจบวชเรียนเพื่อเรียนในโรงเรียนพระปริยัติธรรม อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด และศึกษาต่อทางธรรมที่โรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา ของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก่อนจะตัดสินใจลาสิกขาเมื่อได้โควต้าเรียนต่อการศึกษาบัณฑิต เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และนิติศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ชีวิตการทำงานเริ่มต้นจากการเป็นครูนาน ยี่สิบสาม ปี เมื่อมีโอกาสเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ จึงตั้งใจจะใช้ความรู้และประสบการณ์มาปรับใช้ โดยยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
ชีวิต ในสภามันไม่ได้เหมือนที่เราเห็น มันไม่ได้โรยด้วย กลีบกุหลาบ มันไม่ได้งดงามนะฮะ ท่านอาจจะเห็นบางทีวุ่นวาย บางที ต่อสู้กันแบบเข้มแข็ง ถ้าใครไม่เข้าใจจริงๆก็จะก็จะลำบาก ผมก็อาศัยเราได้เรียนรู้เรื่องธรรมะ เราจบกฎหมายสอนกฎหมายมา เราเป็นครูมาก่อน มันก็สามารถที่จะมีหลักการในการทำงานในสภา หลักของผมก็คือว่า วันนี้ อำนาจมันไปอยู่ที่ไหนเนี่ยต้องใช้อำนาจเพื่อประโยชน์สาธารณะให้ได้ ปรัชญาของอำนาจก็คืออำนาจนั้นต้องทำเพื่อประโยชน์คนอื่น ทำเพื่อประโยชน์กับชุมชนกับสังคมกับประเทศ ห้ามใช้อำนาจเพื่อประโยชน์กับตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตาม ผู้มีอำนาจใช้อำนาจเพื่อประโยชน์กับตัวเองเนี่ยอำนาจมันจะเสื่อม หลักธรรมชาติเลย เป็นธรรมชาติจริงๆ ไปดูปรัชญาของทั่วโลกเราจะพบว่าไม่เคยใช้อำนาจเพื่อตัวเองเลย แล้วก็ดำรงอยู่นิรันดร์ พระพุทธเจ้าเองก็เป็นตัวอย่าง พระพุทธเจ้ามีอำนาจ มีฤทธาภินิหารมากมาย พระพุทธเจ้าไม่เคยใช้อำนาจเพื่อตัวเอง
การดำเนินชีวิตด้วยการนำธรรมะมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับวิถี จึงเป็นแนวทางการปฏิบัติที่มีหลักมาจากการศึกษา ตั้งแต่การเรียนในโรงเรียนพระปริยัติธรรม และตระหนักที่จะทดแทนคุณพระศาสนา เมื่อได้ทำหน้าที่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ด้วยการผลักดันการจัดการศึกษาของพระสงฆ์และสามเณร ในฐานะประธานยกร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการศึกษาปริยัติธรรมและบาลี เพื่อสร้างโอกาสแก่คนยากไร้
สนับสนุนโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ